สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมครับ NATCHA FISHING CHANNEL ครับ เดี๋ยวนี้พามาตกปลาหมายตรงนี้ครับ แต่ลมค่อนข้างแรงครับ เดี๋ยวลองหามุมตีดูเรื่อยๆครับ เดี๋ยววันนี้ใช้เป็นครับเหยื่อตัวนี้ครับ วันนี้เอาเครื่องบินมาตกปลาครับ เดี๋ยวเราไปรับชมนะว่า จะมีผลงานมากน้อยแค่ไหนครับ กัดแล้วครับ มันกัดอยู่ใต้น้ำนะครับ ดูมันจะขายเลยครับ จะลองวัดดูครับ อยู่ครับ มาแล้วครับแต้มแรก มาดูกันครับ สายโอเคเลยครับ สักครู่นะครับ นี่ครับ โทษครับ สักครู่เดียวครับ อย่าดิ้นอย่าดิ้นอย่าเพิ่งดิ้น นี่ครับตัวปลา ไซส์โอเคอยู่ เดี๋ยวไปลุยกันต่อครับ ดูที่ว่าจะมีแต้มเพิ่มหรือเปล่า ปลาขึ้นจิบข้างหน้าพอดีเลยครับ ใช้เป็นเหยื่อตัวเดิมนี่แหละครับ ตัวนี้เป็น เด็กตกปลาแอร์ไลน์ครับ สีเขียว กัดแล้วครับ อยู่แล้วครับ ช็อตนี้ ตามมากัดข้างหน้านี่เลยครับ นี่ครับตัวมัน กัดโหดมากครับ แต้มที่สองครับยังไม่ได้ขยับไปไหนเลยครับ ดีครับตัวนี้ส่งทัน กัดแบบตกใจครับ นี่ครับสายปลา วัดทะลุเลยครับตัวนี้ โอเคครับมาลุยกันต่อดีกว่าครับรู้สึกว่าเหมือนปลาจะไม่เคยเจอเหยื่อประเภทนี้ครับ น่าจะโดนพวก กบยางกระดี่อะไรพวกนี้ เดี๋ยวมาชมกันต่อเลยครับมุมเดิมนี่ครับ ก่อนหน้านี้ได้ไปแล้วครับ2 แต้มยังไม่ได้ขยับไปไหนครับ เหยื่อตัวเดิมนี่แหละครับ action เหยื่อดีมากเลยนะ เสียงไม่ดังเกินครับ กัดอีกแล้วครับ วัดดูครับอยู่อีกแล้วครับ โอ้โห นี่ผมยังไม่ได้ขยับไปตรงไหนเลยนะครับเนี่ย3 แต้มแล้วก็มากับมุมนี้ครับ นี่ครับตัวนี้ก็ไซส์เล็กลงมาหน่อยครับ ตัวเหยื่อนุ่มมากครับ action ดีมากครับ อันนี้ผมเพิ่งซื้อมาลองใช้นะครับวันนี้ ลองใช้เป็นสีเขียวดูก่อนครับ ถือว่าใช้งานดีเลยครับ โอเคไปลุยกันต่อดีกว่าครับ กัดแล้วครับ วัดดูครับ ตัวนี้มีไซส์ด้วยครับ โอ้น่าจะโดนเบ็ดแล้วด้วยครับ กัดดีจริงๆครับมุมนี้ ยังตามมาอยู่ครับทีนี้โดนแน่ๆครับ อยู่แล้วครับ วิ่งสวนออกไปเลยครับ นี่ครับ มันกัดซ้ำอีกนะครับ มุมนี้4 แต้มแล้วครับ เหยื่อครับ เต็มปากครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับ กับหมายตรงนี้นะครับ มุมนี้ ใช้เหยื่อตัวนี้ครับ เครื่องบิน ลำนี้ครับรับผู้โดยสารไปแล้วครับ4 แต้มครับ มุมนี้ล้วนๆเลยนะครับ เดี๋ยวไปรับชมกันต่อดีกว่าครับ มุมตรงนี้น่าโดนมากครับ ยังอยู่ที่หมายเดิมนะครับ ขยับจากจุด ด้านฝั่งนู้นครับ เดินเลาะมาเรื่อยๆครับ ไปชมมันต่อครับ โดนแล้วครับ กัดแล้วครับนี่ไงครับบอกว่าน่าโดนมากครับมุมนี้ ไม้เดียวเลยครับ ใสดีเลยครับแต่ไม่รู้มันจะผอมหรือเปล่าครับ นี่ครับ ตัวนี้เบียดโลเลยครับ 6-7 ขีดได้แล้วตัวนี้ ดูปลาครับ ผมนี่อย่างที่บอกครับมันน่าโดนมากครับเพราะมันมี ด้านหน้ามีพวก กอไม้แห้งๆครับแล้วมันเป็นมุมอับลมครับ น้ำนิ่งๆครับ ไม้เดียวโดนเลยครับ ไซส์มันครับ โห 6-7 ขีดได้ครับ นี่ครับ นี่ครับตัวเหยื่อ ตัวนี้ก็5 แต้มแล้วครับ กับหมายตรงนี้ น่าจะมีแต้มเพิ่มครับเพราะว่าจากลักษณะแล้วมันน่าจะไม่เคยเจอเหยื่อ action แบบนี้ครับ กัดแล้วครับ โอ้ติดกิ่งไม้ มาอีกหนึ่งแต้มครับ เหยื่อตัวเดิมครับ มาดูไซส์ปลาครับ แดดค่อนข้างร้อนแล้ว นี่ครับตัวปลา ไซส์ดีอยู่ครับ ประมาณสักครึ่งโลได้ครับ แต้มนี้ก็เป็นแต้มที่6ครับก็หมายนี้ ก็ได้บทสรุปเป็นที่เรียบร้อยครับกับหมายนี้ ฝนก็กำลังจะมาครับ เดี๋ยวมาดู ผลประกอบการครับ นี่ครับปลา ได้ไปทั้งหมด6ตัวครับ กับเหยื่อครับวันนี้เพิ่ง ไปซื้อที่ร้านมาครับเอามาลองใช้ดูครับ เหยื่อนี้เป็น เครื่องบินครับ เป็นอะไรเด็กตกปลาแหละครับ ก็นาๆทุกท่านก็น่าจะรู้จักกันครับ วันนี้ผมใช้ไปแค่ตัวเดียวนะครับตัวสีเขียว คือว่าได้ปลาทั้งหมด6แต้ม ก็น่าจะอยู่ที่ปลาด้วยแหละครับ เพราะว่าหมายมันก็เป็นหมาย ที่หลายๆคนก็เข้ามาตกเหมือนกันครับ มันก็น่าจะอาจจะเข็ดเหยื่อพวกเหยื่อกบยาง เหยื่อพวกกระดี่ครับ เจอ action ใหม่ๆมันก็คงจะ กัดดีอย่างเงี้ยครับ หมายนี้ก็ถือว่าโอเคเลยครับแต่น้ำก็ลดไปเยอะครับ โอเคครับถ้ายังไงก็ขอตัวกลับก่อนดีกว่าครับรบกวนฝากช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยแล้วกันนะครับ NATCHA FISHING CHANNEL ครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ให้หน่อยครับถ้าใช่รบกวนกดแชร์ให้ด้วยครับ เดี๋ยววันนี้ขอตัวกลับก่อนแล้วกันนะฝนกำลังจะมาแล้วครับ โอเคครับสวัสดีครับ